อันดีชั่วตัวเราเท่านั้นสร้างใช่ผีสางเทวดามากำหนด เราทำกรรมอย่างไรต้องใช้ชดพุทธพจน์ตรัสอ้างไว้อย่างนี้ สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพนี่คือรายการเรื่องเล่าชาวบ้าน ผมอาจารย์ยอดเป็นพิธีกรทางอากาศอาจารย์กมลวรรณเรืองรัตนสุนทร เป็นผู้ช่วยพิธีกรด้านเอกสารและข้อมูลออกอากาศครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันด้วยนิทาน สักเรื่องหนึ่งก่อนไม่ได้เล่านิทานมาหลายวันแล้ว ขึ้นชื่อว่าคนพาลสันดานหยาบเนี่ยท่านผู้ฟัง ย่อมจะไม่มีใครปรารถนาที่จะอยากอยู่ใกล้ๆไม่มีใครอยากคุยด้วยเพราะว่าคนพาลนั้นมีแต่สร้างความเดือดร้อนให้อยู่ร่ำไป บ้านไหนเมืองไหนมีคนพาลสันดานหยาบมากเนี่ยบ้านเมืองนั้นก็ย่อมหาความเจริญได้ยาก การละครั้งหนึ่ง ที่เมืองอันมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์แห่งหนึ่ง มีชายหนุ่มคนหนึ่งชื่ออากิติเนี่ย ถือกำเนิดในครอบครัวของเศรษฐีผู้มั่งคั่ง ก็ศึกษาศิลปะวิทยาต่างๆมีความรอบรู้จนได้รับการขนานนามว่า อากิติบัณฑิต หลังจากที่พ่อแม่เสียชีวิตหมดแล้ว อากิติบัณฑิตก็ บริจาคทรัพย์สมบัติจนหมดสิ้น แล้วก็ออกไปบวชเป็นตฤษี บำเพ็ญเพียรอยู่ในป่าจนกระทั่งบรรลุฌานสมาบัติ แล้วก็ปลีกวิเวกไปอยู่ที่เกาะไม้หมากเม่าอันเงียบสงบ ที่ป่าแห่งนี้อกิติฤาษีก็ได้อาศัยไม้หมากเม่านี่ประทังชีวิต คือในฤดูที่มีผลก็บริโภคผล ในฤดูที่มีใบก็บริโภคใบ ท่านเป็นผู้มักน้อยสันโดษก็เลยไม่ไปที่อื่นอีกเลย ด้วยอานุภาพของท่านอาสนะของท้าวสักกะเทวราชก็ร้อนขึ้นมาทันที ท้าวสักกะก็พิจารณาว่าเอ๊ะวันนี้มีอะไรเกิดขึ้นหนอทำไมอาสนะของเราถึงได้ร้อนนัก เสร็จแล้วก็พิจารณาอย่างถี่ถ้วนก็ทราบได้ด้วยตาทิพย์ ท่านก็แปลงเป็นนักพรตแล้วก็เดินเข้าไปยังอาสมของฤาษีอากิติ อากิติฤาษีมองเห็นนักพรตแปลง ก็เกิดความดีใจ ก็นำเอาใบหมากเม่าที่ตนนึ่งสุกแล้วใส่ลงในภาชนะของนักพรตจนหมดไม่เหลือไว้เพื่อตัวเองเลย แล้วท่านอากิติฤาษี ก็ดำรงชีพอยู่ด้วยอานุภาพแห่งปิติ โดยที่ไม่ได้รับประทานอะไร ท้าวสักกะทดสอบ ฤาษีโดยทำนองนี้ถึง3 วัน ท่านอกิติฤาษีก็อดอาหารถึง3 วันเหมือนกัน วันที่ 4ท้าวสักกะก็เข้าไปหาฤาษีอีก แล้วก็บอกว่า แม่ฤาษี ข้าพเจ้าเลื่อมใสท่านเหลือเกินเนี่ยอยากจะให้พรท่านท่านต้องการอะไรเหรอ ท่านผู้เป็นจอมเทพ ข้าพเจ้าไม่ปรารถนาสิ่งใดหรอกมีสิ่งเดียวที่ข้าพเจ้าปรารถนา ปรารถนาอะไรล่ะ ข้าแต่จอมเทพ ขอให้ข้าพเจ้าเนี่ยอย่าได้พบอย่าได้ฟังอย่าได้อยู่ใกล้คนพาลเลยเพียงแค่นี้ก็ประเสริฐแล้ว อ้าวเพราะอะไรล่ะหรือว่าคนพาลมาทำอะไรให้ท่านทั้งได้กล่าวอย่างเงี้ย คนอันธพาลปัญญาโฉดชอบชักชวนไปในทางเสื่อมเสีย ชอบทำสิ่งที่ก่อให้เกิดความเดือดร้อน ใครว่ากล่าวตักเตือนดีๆก็พาลโกรธ ชอบทุจริตคดโกง เพราะฉะนั้นการไม่ได้พบไม่ได้เห็นคนพาลเลย จึงประเสริฐยิ่งกว่าอะไร ท่านกิติฤาษีก็บรรยายถึงโทษที่จะเกิดเพราะคนพาล เสร็จแล้วก็กล่าวต่อไปว่า ข้าพเจ้าอยากจะขอพรว่าหากได้พบหรือสนทนาเจรจากับใครๆข้าพเจ้าก็ ขอให้ได้พบแต่คนที่เป็นบัณฑิตเท่านั้นเพราะอะไรนะถึงอยากจะพบอยากคุยแต่กับบัณฑิต บัณฑิตมาสร้างอะไรให้ท่านอย่างนั้นเหรอ คนที่เป็นบัณฑิตเนี่ยเป็นคนที่ฉลาด ย่อมชักชวนในสิ่งที่ก่อให้เกิดประโยชน์ จะทำจะพูดหรือจะคิดก็ล้วนมีสาระมีคุณธรรมไม่ทุจริตไม่คดโกง เมื่อมีคนว่ากล่าวตักเตือนก็น้อมรับเอามาปรับปรุงตัวเอง เพราะฉะนั้น การได้พบได้สนทนากับบัณฑิตนั้นจึงประเสริฐโอ้สาธุสาธุ ท้าวสักกะอนุโมทนาแล้วก็กลับสู่เทวโลก อกิติฤาษีก็บำเพ็ญเพียรอบรมสั่งสมบารมีอยู่ในป่าอันเงียบสงบแห่งนั้นจนตลอดชีพ เมื่อสิ้นอายุไขก็ได้ไปบังเกิดยังเทวโลก ข้อคิดจากนิทานเรื่องนี้ก็คือคนที่เป็นพาลก็คือคนที่มีปัญญาสามสันดานโฉด ชอบสร้างความทุกข์ความเดือดร้อนให้เกิดขึ้นในสังคม หากมีอำนาจวาสนาก็จะตักตวงกอบโกยผลประโยชน์ใส่ตัวและพวกพ้อง ส่วนผู้ที่เป็นบัณฑิตก็จะมีลักษณะตรงกันข้ามมีแต่คุณมีแต่ประโยชน์อย่างเดียวครับ พอพูดถึงตฤษีเนี่ย ก็ให้นึกถึงตฤษีอีกตนหนึ่ง เป็นดาบสเนี่ยชื่อว่าเทวละ บำเพ็ญเพียรอยู่ในป่าได้8 เดือนชักเซ็งขึ้นมา ต้องการจะเปลี่ยนอาหารเปลี่ยนบรรยากาศ ก็มุ่งหน้าเข้าเมือง จากป่าเข้าเมือง ตอนที่ไปถึงเมืองก็เป็นเวลาเย็นแล้ว ก็เข้าไปขอพักอยู่ในโรงงานช่างปั้นหม้อ พอเทวละดาบสนี่เข้าไปในโรงงานได้สักพัก ก็มีดาบส หรือว่าตฤษีอีก ตนหนึ่งชื่อนารทะ เดินทางมาถึง โรงงานช่างหม้อเหมือนกัน ก็มาขอพักค้างคืนในโรงงานนั้นหนึ่งคืนเช่นเดียวกันช่างหม้อก็ไม่กล้าจะปฏิเสธ ก็บอกว่า โรงงานนี้ใหญ่กว้างมาก ขอเชิญท่านอยู่ตามความชอบใจ แต่ว่าต้องเดี๋ยวไปปรึกษา ดาบสที่เข้าไปก่อนตะกี้นี้เข้าไปตนหนึ่งแล้วนะไปคุยกันแล้วกันว่าใครจะนอนตรงไหนอะนะ นารทะดาบสก็เข้าไปข้างใน ก็ไปเจอกับเทวละ ผู้ซึ่งเข้ามาก่อนนารทะ ท่านก็บอกว่าท่านอาจารย์ ถ้าท่านไม่ลำบากใจผมขอค้างในโรงงานนี้ด้วยสักคืนหนึ่งเถอะ เทวละดาบสก็บอกโอ้โรงงานเขากว้างใหญ่เชิญท่านอยู่ตามสบายเหอะเสร็จแล้วก็นั่งสนทนากันตามประสานักบวช เวลาจะนอน นารทะดาบสก็สังเกตว่า ท่านเทวละดาบสนี่ นอนตรงไหน แล้วก็นอน ส่วนเทวละดาบส นอนไปเดี๋ยวกลับไม่นอนในที่ของตัวเองกลับไปนอนขวางประตูเอาไว้ท่าไหนไม่รู้ ทีนี้ตอนดึก ดาบสนารทะจะออกไปข้างนอก ก็คิดว่าจะออกไปทางเท้าของเทวละดาบส ปรากฏว่าไม่ใช่เท้าของนั้นเป็นหัว ก็เหยียบชฎาของเทวละดาบสเข้าเต็มที่เลยเฮ้ย ใครเดี๋ยวเหยียบชฎาแล้ววะเทวละสะดุ้งตื่นเพราะโดนเหยียบมาบนพึมพำพึมพำ ขอโทษอาจารย์ผมไม่รู้ว่าท่านนอนตรงนี้อ่ะ ต่อไอ้ดาบสป่าเอ้ยเดินไม่ดูตามห้าตาเรือเหยียบเข้ามาได้ ดีนะไม่เหยียบหัว เทวละดาบสก็บ่นพึมพำพึมพำ นารทะก็รีบออกไปทำธุระของตัวข้างนอก เทวละดาบสก็คิดว่า ไอ้เจ้าดาบสนี่ เดินเหยียบชฎา ไม่ได้นะต้องระวังระวัง คิดอย่างนั้นก็นอนกลับหัวใหม่เอาหัวไปทางเท้าเอาเท้าไปทางหัว เมื่อนารทะดาบสจะกลับเข้ามาก็มายืน ในความมืด ทีแรกเราเหยียบชฎาอาจารย์ ไม่ได้นะ เข้ามาทางหัวไม่ได้ต้องเข้าไปทางเท้าของท่าน ทีนี้พอเดินกลับไปข้างในก็เหยียบที่คอของเทวละดาบสเข้าอย่างจังโอ้ย ใครเหยียบคอวะเนี่ย ขอโทษอาจารย์ผมไม่ได้ตั้งใจ ผมต้องการจะเข้ามาทางเท้าอาจารย์นะผมไม่รู้ว่าอาจารย์นอนกลับหัวกลับหางอย่างเงี้ย ขอโทษให้ผมด้วยนะครับเป็นตัวไอ้ดาบสป่าไอ้ดาบสขี้โกง ทีแรกว่าเหยียบชฎาข้าทีนี้เหยียบคอข้าเขาจะไม่ยกโทษให้แกหรอกเขาจะสาปแช่งแก พระอาทิตย์มีรัศมีรุ่งโรจน์ เมื่อพระอาทิตย์ขึ้นมาในเวลาเช้า ขอให้หัวเจ้าจงแตกเป็นเจ็ดเสียง อาจารย์ ทำไมรุนแรงนักอะ ในขณะที่ข้าพเจ้าผู้ไม่มีความผิดกล่าวขอโทษอยู่กลับมาสาปแช่งข้าพเจ้า ดีแล้ว ข้าพเจ้าก็จะขอสาปแช่งท่านบ้าง ผู้ใดเป็นคนผิด ขอให้หัวของคนผู้นั้นน่ะจงแตกถ้าใครไม่ผิด หัวเขาก็อย่าแตกเลย พระอาทิตย์มีรัศมี 1,000 เมื่อพระอาทิตย์ขึ้นมาในเวลาเช้า ขอให้ศีรษะของท่านจงแตกเป็น7เสียง ท่านนรธดาบสนี่มีฤทธิ์มากสามารถรู้อดีตอนาคตได้ พอสาปแช่งแล้วก็ได้พิจารณาดูว่าคำสาปแช่งจะตกแก่ผู้ใด ก็ได้ทราบว่าคำสาปจะตกที่เทวละดาบส ทีนี้ด้วยความสงสารก็เลยห้ามไม่ให้พระอาทิตย์ขึ้น ด้วยกำลังฤทธิ์นะ เมื่อพระอาทิตย์ไม่ขึ้นชาวเมืองก็พากันเดือดร้อนนี่ ก็ยกขบวนไปร้องทุกข์ต่อพระราชาพระราชาก็รับสั่งให้หาสาเหตุที่พระอาทิตย์ไม่ขึ้น เมื่อได้ทราบสาเหตุแล้วมันเกิดจาก ดาบสสองตนวิวาทกัน ก็เลยเสด็จไปสู่โรงงานนายช่าง ปั้นหม้อ พอไปถึง ก็ไปแสดงความเคารพท่านนรธดาบสแล้วก็ประทับนั่งที่ข้างหนึ่งก็ตรัสถามว่า ท่านนรธะผู้เป็นเจ้า เพราะเหตุอะไรหนอพระอาทิตย์ถึงไม่ขึ้น นรธดาบสก็กราบทูลเรื่องราวต่างๆให้ทรงทราบ พอทรงทราบความจริงทุกอย่างพระราชาก็ตรัสถามอีกว่า ทำยังไงถึงจะไม่มีอันตรายแก่ท่านเทวละดาบสผู้ผิดล่ะ คือถ้าหากว่าท่านอาจารย์เทวละยอมขอโทษอาตมา โทษก็จะไม่มีมหาบพิตร อ้าว ถ้าอย่างนั้นท่านเทวละ ท่านจงขอโทษท่านนารทะเถิดมหาบพิตร อาตมาภาพจะไม่ขอโทษไอ้ดาบสขี้โกงนี่เป็นอันขาด นี่ท่านจะไม่ยอมขอโทษโดยตัวเองดีๆอย่างนั้นเหรอ งั้นก็ดีแล้ว พระราชาตรัสแล้วก็รับสั่งให้ทหารจับเทวราดาบสก้มลงกราบแทบเท้าของนารทะ นารทะก็กราบบอกว่าเชิญท่านอาจารย์ลุกขึ้นเถอะข้าพเจ้ายกโทษให้ เสร็จแล้วก็กราบทูลพระราชามหาบพิตร ท่านอาจารย์เทวละนี้ ไม่ยอมขอโทษอาตมาภาพด้วยความเต็มใจนี่ย่อมไม่อาจจะพ้นภัยได้นะ อ้าว แล้วจะทำยังไงดีล่ะท่านนารทะชาวบ้านชาวเมืองเขาเดือดร้อนกันไม่ทั่วแล้วเนี่ย พระองค์ก็อึดอัดพระทัยเหลือเกิน มหาบพิตร พระองค์พึงให้ ดาบสเทวละเนี่ย เอาดินเหนียวปั้นกลมๆ แล้วก็ไปยืนทูลไว้บนหัว ในน้ำลึกประมาณคอ เมื่ออาตมาภาพคลายฤทธิ์แล้วพระอาทิตย์ก็จะโผล่ขึ้นมา ก็ให้ท่านเทวละนั้นดำน้ำหนีไปทางอื่นเสีย เมื่อทำอย่างนี้ก็จะพ้นอันตรายขอถวายพระพร เอา ถ้าอย่างนั้นก็จงทำตามนั้นเถอะท่านเทวละ เทวละดาบสก็รู้แก่ใจตัวเองว่า ดาบสนรทะนี่มีฤทธิ์มาก แต่ที่ไม่ยอมขอโทษก็เพราะถือทิฏฐิดื้อรั้นว่าตัวเองไม่ผิด ทั้งที่ตัวเองเป็นคนผิด แต่เมื่อได้ฟังนรทะดาบสกล่าววิธีที่จะทำให้พ้นจากอันตรายได้ก็รีบทำตามทันที เมื่อเทวละดาบสลงไปยืนทูลก้อนดินเหนียวอยู่ในน้ำ นรทะดาบสก็คลายฤทธิ์พระอาทิตย์ก็โผล่ขึ้นมา พอแสงอาทิตย์ต้องก้อนดินเหนียวก้อนดินเหนียวก็แตกออกเป็น7เสี่ยง แทนที่จะเป็นหัวแตกก็กลายเป็นดินแตกแทน ฝ่ายเทวละดาบสก็ดำน้ำหนีไปทางอื่นซะ เมื่อไรที่คนเราถือทิฏฐิเชื่อมั่นในตนเองเกินเหตุ ว่าตัวเองเก่งตัวเองถูกส่วนคนอื่นผิดหมด เมื่อนั้นความเดือดร้อนความวุ่นวายก็จะเกิดขึ้น ทิฏฐิความถือตัวนี้ไม่เคยนำความสุขความสำเร็จมาให้ใครๆมีแต่นำความเสื่อมเสียมาให้ คนที่ถือทิฏฐินี้ เป็นคนที่ไม่น่าคบหาเลยครับ